สวัสดีครับพบกับทางปอมนะครับช่อง PeakHD กันอีกแล้ว แล้วก็ ผมจะมารีวิวตัว ZIDOO กันหน่อยหนึ่งนะครับว่าตัว ZIDOO เนี่ยในเรื่องของแต่ละตัวเครื่องเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง บางท่านที่มาดูวิดีโอครับอาจจะงงแล้วก็ยังไม่ทราบว่าเฮ้ย ZIDOO นี่คือเครื่องอะไรนะครับผมแจ้งก่อนนิดนึง ZIDOO เขาเป็นเครื่องเล่น Media Player เป็นเครื่องเล่นไฟล์หนังโดยเฉพาะนะฮะอันนี้เครื่องนี้ผมแจ้งนิดนึงนะครับว่ามันไม่ได้เหมาะกับการเล่นสตรีมมิ่งออนไลน์นะครับมันเหมาะกับการเล่นไฟล์หนังเท่านั้น เพราะว่าเครื่องนี้เขายังไม่ได้ตัว Certify ของ Google ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นพวกออนไลน์สตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube หรืออะไรพวกนี้เราอาจจะต้องมองข้ามเครื่องนี้ไปนะครับแต่ถ้าท่านใดที่เป็นคอเล่นไฟล์หนังเลย มีไฟล์หนังเยอะมากใน category ของตัวเองนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ไฟล์หนัง หรือโหลดไฟล์หนังมาเล่นนะครับแล้วต้องการให้ได้เสียงที่ดีที่สุดนะครับตัว ZIDOO เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะฮะซึ่ง ZIDOO ในแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับเริ่มตั้งแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ Pro นะครับที่อยู่ในหลัก เจ็ดพัน ปลายๆนะครับไปจนถึง แซด ยี่สิบ Pro นะฮะที่อยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หรือ แซด สองพัน Pro นะครับแล้วก็ UHD ห้าพัน จริงๆเขาจะมี แซด สองพันหก ด้วยนะครับซึ่งตัว แซด สองพันหก เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวอัปเกรดจาก สองพัน Pro เพิ่มเติมมานะครับแต่พอดีเครื่องเนี่ยต้องแจ้งนิดนึงว่าในเดือนนี้ปีนี้นะครับที่ผมทำการรีวิวเนี่ยเขาได้ discontinue ไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ผลิตต่อ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณ สี่ รุ่นนี้นะครับที่มีจำหน่ายนะฮะแต่ผมจะ compare นะครับให้ดูความแตกต่างเลยระหว่าง ห้า รุ่นเนี่ยนะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับของ ZIDOO ครับแล้วก็อย่างแรกนะครับที่ผมจะพูดในเรื่องของการ compare สเปคกันก่อนนะครับระหว่าง ZIDOO นะครับทั้งทั้ง สี่ หรือ ห้า รุ่นนะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมจะเริ่มที่จากสเปคตัวเครื่องก่อน ซี พี ยู นะครับเป็น Realtek หนึ่งหกหนึ่งเก้า บี พี ดี นะครับเป็นตัวเดียวกันหมดเลยฉะนั้นเนี่ยหน่วยประมวลผลของตัว ซี พี ยู เขาอะในเรื่องของกราฟิกและภาพมันจะมีความใกล้กันมากนะครับแต่มันก็จะมีรายละเอียดเล็กน้อยด้วยนะฮะสำหรับใครที่เล่นกับพวกทีวีหรือว่าโปรเจคเตอร์ที่เป็นระดับ High End หรือเครื่องเสียงที่เป็นระดับ High End ก็จะเริ่มมีความแตกต่างกันเล็กน้อยหรือต่างกันมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับ system ของทางผู้ใช้งานด้วยนั่นเองนะฮะแต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู อย่างที่ผมแจ้งไปคือเป็น หนึ่งหกหนึ่งเก้า บี พี ดี RAM เปิดมานะครับตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ Pro เขาให้มาที่สี่กิกเลยนะครับมันเลยทำให้ราคาเครื่องก็มีความราคาค่อนข้างสูงนิดนึง นะครับแล้วก็ตัว แซด ยี่สิบ Pro ก็เป็นสี่กิกนะครับทุกตัวนะครับที่ผมแจ้งครับเป็นใช้ RAM ตัวสี่กิกหมดนะครับแต่ Storage จะมีความต่างกันก็คือว่าตัว แซด เก้า เอ็กซ์ Pro นะครับ Storage เขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองกิกนะครับ แซด ยี่สิบ Pro อยู่ที่ สามสิบสองกิกแล้วก็ แซด สองพัน Pro นะครับอยู่ที่ สามสิบสอง ประมาณนั้น แล้วก็ UHD ห้าพัน นะครับเขาก็จะอัปเกรดตัว storage ขึ้นไปอีกหน่อย ทีนี้ในเรื่องของตัว body เครื่องนะครับและพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับในอุปกรณ์ด้านในนะครับแล้วก็ตัว body นะครับเราจะเห็นว่า แซด เก้า เอ็กซ์ Pro อ่ะเขาจะเหมาะนะครับกับผู้เล่นที่ชอบใช้ external hard disk นะครับที่เก็บไฟล์หนังไว้แล้วเอามาเสียบนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ประมาณนี้แล้วก็จะมีตัว SATA มาให้นะฮะสำหรับเสียบฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่แล้วก็วางไว้ภายนอกนะครับเพราะว่าเราจะเห็นเลยเครื่องเขาจะบางมากนะครับมันไม่สามารถที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปในเครื่องได้อยู่แล้ว ก็มันเลยทำให้อ่ามันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่อง แซด เก้า เอ็กซ์ Pro แต่เขาก็จะมีนะครับในเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี อะไรเงี้ยมาให้เพิ่มด้านหลังแลนก็เป็นกิกะบิตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับ Optical เอ วี อาร์ เอส สองสามสอง แล้วก็ ดี ซี สิบสอง โวลต์ พอร์ตเขาจะมีเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเราไปดูนะครับตัว แซด ยี่สิบ Pro ครับเราจะเห็นเลยนะครับ นี่อย่างที่ผมให้ดูไป เนี่ยมันจะมีความต่างอยู่อ่ะผมเทียบเลย แซด เก้า เอ็กซ์ Pro แซด ยี่สิบ Pro เห็นไหมครับว่ามีอะไรต่างหนึ่งก็คือว่าพอร์ตตัวช่อง เอ วี อะครับสี่พอร์ตนี้เนี่ยเขาจะมีความต่างกันเลยนะครับเขาจะเป็นพอร์ต เอ วี ที่กระจายพอร์ตมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มี coax ตรงนี้มาด้วยนะครับอ่ะอันนี้คือสิ่งที่มันเพิ่มเติมมานะครับ coax ก็มีมาให้เขียวเหลืองแดงก็กระจายมาให้ครบแล้วสำหรับต่อกับเครื่องเสียงนะครับแบบเก่า หรือเอ่อเครื่องแบบประเภทที่ต้องใช้แยกสายแบบเนี้ยคือมันจะช่วยเราได้นั่นเองนะครับซึ่งจะง่ายดายกว่าของตัว ZIDOO แซด เก้า เอ็กซ์ และอย่างหนึ่งก็คือว่าเสาตัว Wi-Fi อะครับเนี่ยคือเราเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะถอดออกมาได้ คือมันอัปเกรดเสาได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่องต่อฮาร์ดดิสก์นะครับเขาก็จะเป็นแบบช่องต่อขนาดใหญ่ นะครับซึ่งสามารถที่จะเอาฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่นะครับใส่เข้าไปที่เครื่องได้เลยขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับและถ้าเรามองด้านหน้าอีกเราเห็นเลยนะครับว่าเขาเครื่องเขาเนี่ยเขาจะมี display ข้างหน้าคือผมจะใส่เป็น insert ไว้ให้นะครับใน display ข้างหน้าก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยพอร์ตเชื่อมต่อให้มามากกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับประมาณนั้นก็เป็นเครื่องเล่นไฟล์หนังนะครับที่อันนี้ผมแจ้งนิดนึงเครื่องเล่นไฟล์หนังนี้เขารองรับ Dolby Vision เล่น สี่ เค ได้เสียงนะครับเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับสูงสุดแล้วก็รองรับ ดี ที เอส เอ็กซ์ ด้วย Pass Through เสียงไปหา เอ วี อาร์ ได้ทั้งหมดทุกเครื่องเนี่ยที่ผมพูดมาทำได้หมดเลย แล้วก็ในเรื่องของอาการเล่น โฟร์ เค อยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับสำหรับเครื่องของ ZIDOO นะฮะจะอยู่ที่ประมาณนี้อยู่แล้ว อันนี้ผม compare ให้กับ สอง ตัวดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูรุ่นสูงกันนะครับว่าเป็นยังไงอ่าอีกเรื่องหนึ่ง แซด ยี่สิบ Pro เขาจะมีพัดลมตรงนี้มาด้วยครับเพื่อระบายอากาศนะครับก็ผมมองว่ามันยืดอายุการใช้งานมากขึ้นนะมันช่วยทำให้เครื่องเนี่ยไม่ต้องอุณหภูมิสูงตลอดเวลานะครับประมาณนี้ครับต่อไปก็มาดูตัว ZIDOO ตัว แซด สองพัน Pro กันหน่อยนะครับกับ แซด สองพันหก คือผมจะมีข้อมูลของ แซด สองพันหก นะครับเป็นภาพให้ดูด้วยเหมือนกัน แต่ในวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้เอามาโชว์นะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยเขาได้ทำการ discontinue ก็คือไม่ได้จำหน่ายต่อแล้ว เป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึง แล้วบางท่านอาจจะงงว่า แซด สองพัน Pro กับ แซด สองพันหก ต่างกันยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าสเปคเหมือนกันมากนะฮะเครื่องเป็นลักษณะแบบเดียวกันเลยลายข้างหน้าอาจจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยมีความต่างกันเดี๋ยวผมจะพูดไล่ตัว แซด สองพัน Pro ก่อน แซด สองพัน Pro เนี่ยนะครับถ้าเราดูนะครับด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีตัวสล็อตฮาร์ดดิสก์นะครับซ่อนอยู่นะครับแล้วเราเปิดตรงนี้ได้อีกนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วเราก็ยังมีตัวที่เป็น power ปุ่ม power อยู่นี้ไฟ แอล อี ดี display อยู่ตรงนี้นะครับผมจะให้ insert ลงข้อมูลไว้ให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะตัวเครื่อง แล้วเราก็ยังมีด้านหลัง ด้านหลังเราจะเห็นเลยนะครับว่าคือพอร์ตมันค่อนข้างเยอะ มันจะเหมือนกับ แซด ยี่สิบ Pro อะครับพอร์ตจะมีความครบครันเหมือนกัน เราจะเห็นเลยว่าค่อนข้างครบเหมือนกัน แต่ทำไมเครื่องที่เขาใหญ่กว่าเพราะอะไร หนึ่ง คือเขาใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มได้ สอง คือฝั่งด้านนี้ครับเราจะเห็นตรงตรงนี้ครับเป็น ดี ซี อ่าขออภัยนะครับเป็นสาย เอ ซี ที่ต้องเสียบเข้ามาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตรงนี้คือ switching หรือตัว power supply ที่บิวเข้ามาอยู่ในนี้เลย คือเราต้องบอกจริงว่า แซด เก้า เอ็กซ์ Pro กับ แซด ยี่สิบ Pro เขาจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับเสียบแยกต่างหากนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัว power supply ที่อยู่ในเครื่องนี้เลย ซึ่ง power supply ตัวนี้ทาง ZIDOO เคลมมาว่ามันลดทอนในเรื่องของสัญญาณรบกวนได้ดีกว่าตัวอะแดปเตอร์ทั่วๆไปนะครับแล้วมันเป็นแบบอยู่ข้างในนี้ด้วยฉะนั้นเนี่ยมันจะให้ภาพและเสียงที่ดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งหรือบางท่านก็อาจจะมองเห็นความแตกต่างของภาพและเสียงตรงนี้เลยนะครับในเรื่องนี้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับในการมองแต่ผมบอกเลยว่ามันดีขึ้นแน่นอนนะครับไม่งั้นเขาคงไม่ทำเครื่องที่มีไซส์ขนาดนี้มา แล้วผมจะให้ดูภาพด้านในด้วยนะครับว่าตัว power supply เขาด้านในเนี้ยมันเป็นลักษณะยังไงที่มันมีความพิเศษ กว่าหรือดีขึ้นกว่า แซด เก้า เอ็กซ์ Pro และ แซด ยี่สิบ Pro ครับแล้วเราก็มาดูตัว แซด สองพันหก อีกตัวหนึ่งแต่ในนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้มีรีวิววางอยู่ตรงนี้ แต่ผมจะมี insert ให้นะครับ แซด สองพันหก Pro เป็นยังไง ตัวเครื่องมันก็จะเป็นลักษณะที่มีลาย Kevlar ข้างหน้าที่มีความแตกต่างกัน หรือว่าลายลายตรง body เครื่องที่มีความต่างกัน แต่ด้านหลังก็คือว่าถ้าเป็นของ แซด สองพันหก Pro เนี่ยเขาจะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นแยกภาพและแยกเสียงต่างออกจากกัน คือแยกภาพแยกเสียงก็คือว่ามันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยให้มาถึง สอง ช่องเลย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องแรกเป็น สองจุดหนึ่ง ออกได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ คือเราจะต่อแบบปกติเลยก็ได้ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ช่องหนึ่งออกเป็นเสียงที่ออกแต่เสียงอย่างเดียวเลย ภาพไม่ออกนะครับ ให้เสียงที่เป็น Dolby Atmos ได้ทั้งสองช่อง แล้วเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ คือบางท่านเนี่ยต้องแจ้งจริงๆ การที่เราจะต่อ system ในระบบให้เสียงออก Dolby Atmos หรือ ดี ดี เอส เอ็กซ์ ให้ให้ pass through เสียงไปหาพวกชุดเครื่อง Home Theater เอ วี อาร์ ได้ ถ้าเป็นเครื่องแบบเก่าอะครับ มันจะมีข้อจำกัดคือสมมติเครื่องแบบเก่าเนี่ยได้แค่ Dolby Atmos แล้วสมมติเกิดปัญหาแบบอั้น โฟร์ เค ไม่ได้ หรือเสียงไม่ได้ถึงกับ Dolby Atmos แล้วถ้าเขาต้องต่อ pass through นะครับ โดยปกติของการ pass through ผมจะมีขึ้นภาพไว้ให้นะครับ เครื่องจะต้องต่อไปที่ลำโพงก่อน และลำโพงต่อไปที่ทีวี อันนี้คือ step แรก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าลำโพงเนี่ยเกิดลักษณะของการอั้นของสัญญาณ หรือเทคโนโลยีมันไม่ตามเครื่องนะครับ เวลาภาพมันปล่อยไปที่ทีวีอีกทีหนึ่งอ่ะจะเกิดปัญหาเลย ตัว แซด สองพันหก เขาก็เลยออกมาแก้ตรงนี้ ด้วยการที่เอาออกคนละช่องไปเลย แล้วเวลาการต่อเราก็ต่อแยกกันไปเลยนะครับ ระหว่างพอร์ตของเสียงที่เป็น หนึ่งจุดสี่ เนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยต่อแยกไปที่ลำโพงเลย และ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น main หลักนะครับเขาเรียกว่า main หลักนะต่อไปที่ทีวีเลย นี่อันนี้คือเป็นแบบ basic แบบง่ายๆเลย ซึ่งมันก็ดีสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่ถ้าเราวันหนึ่งเราเครื่องเสียงเราไม่ได้ตามปัจจุบัน หรือเครื่องเสียงเราเนี่ยยังไม่ได้ซื้อหรืออัปเกรดใหม่อ่ะมันยังใช้กับเครื่องเสียงรุ่นเก่าๆได้นะครับมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับครับแล้วก็มาพบกับตัวของ UHD ห้าพัน UHD ห้าพัน เนี่ยผมอาจจะต้องเปิดข้อมูลเพิ่มเติมดูไปด้วยในตัวนะครับ เพราะว่าข้อมูลรายละเอียดเขาเยอะมากกว่าทุกๆตัว ถ้าอย่าง UHD ห้าพัน เนี่ยอย่างที่เราสังเกตดูง่ายๆครับก็คือตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับที่มีช่องใส่ถึง สอง ลูกด้วยกันนะครับซ้ายขวา ตรงนี้เป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับฮาร์ดดิสก์จุได้มากถึงนะครับช่องละ สิบสี่ เทราไบต์ถึง สิบหก เทราไบต์เลย ก็ค่อนข้างที่จะจุได้เยอะข้างละเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรามองด้านข้างเครื่องเขาจะไม่ได้มีอะไรนะครับผมจะให้ดูด้านหลังเครื่องเลย แล้วก็อุปกรณ์ด้านในในเครื่องแล้วกัน เครื่องรุ่นนี้ให้แรมมาอยู่ที่สี่กิกนะครับแล้วก็ storage อยู่ที่ หกสิบสี่กิกนะฮะได้ในเรื่องของ dual output นะครับที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ แยกอ่าผมขออนุญาตนะครับนิดนึง เอช ดี เอ็ม ไอ แยกอยู่ตรงนี้ สอง พอร์ตอยู่ตรงนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แยกภาพและเสียง แล้วก็จะมีพอร์ต เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเครื่องเสียงด้วย มันจะมีแยกพอร์ตค่อนข้างเยอะให้เรานะครับ มี อาร์ ซี เอ มาให้เหมือนเดิมนะครับ มีตัวพอร์ต แลน มาให้ มี อาร์ เอส สองสามสอง มาให้ ยู เอส บี Audio In มีมาให้ ไอ อาร์ In นะครับ มีมาเพิ่มให้นะครับอันนี้เราจะเห็นเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว อันนี้อันนี้คือเป็นที่เสียบเสานะฮะ เสา Wi-Fi แล้วก็จะมีนะครับช่องต่อสำหรับเสียบสาย power ยู เอส บี สอง มาให้พอร์ตหนึ่ง ยู เอส บี สาม พอร์ตหนึ่ง Gigabit LAN มาให้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่อง UHD ห้าพัน แต่สิ่งที่เขาเพิ่มมาก็คือว่าอ่าเขาจะมีตัวของ ดี เอ ซี นะครับ chipset นะครับที่เป็นตัว XMOS กับ อี เอส เอส เก้าศูนย์หกแปด ดี เอ ซี ซึ่งจะทำให้ได้เสียงที่ดีขึ้น เวลาเราเล่นพวกอ่าไฟล์เสียงนะครับ มันจะได้เรื่องของเสียงที่ดีกว่าปกติมากกว่าเครื่องทั่วๆไปของตัว ZIDOO เขานะครับ แล้วก็จะมีตัวของ เอ็กซ์ แอล อาร์ Balance นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือตรงนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว power supply แบบ toroidal นะครับ ก็คือเป็น power supply แบบทรงกลมนะฮะ ซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าในการลดทอนสัญญาณรบกวน เหมือนเขาจะมี power supply ตัว switching นะครับ ด้านในอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ที่ที่ดึงมาจากตัวของ แซด สองพัน กับ แซด สองพันหก มีอยู่ตัวหนึ่งแล้วแล้วก็ไปกรองต่อที่ toroidal อีกทีหนึ่งด้วย มันยิ่งทำให้ลดทอนสัญญาณภาพและเสียงเขาเรียกว่ามันช่วยลดนะครับทอนเรื่องของสัญญาณภาพรบกวนของตัวภาพแล้วก็เสียง มันเลยทำให้ได้ภาพแล้วก็เสียงที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Dual Port นะครับ ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหลือแต่ UHD ห้าพัน แล้วนะครับ ที่ที่เป็นแบบ Dual Port เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือว่าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แยกภาพและเสียง เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ แซด สองพันหก เขายกเลิกการจำหน่าย จริงๆอ่ะมันเป็น แซด สองพันหก มันเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยที่เราจะใช้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แบบแยกภาพและเสียง แต่กลายเป็นว่าตอนนี้มันโดนพอมันโดนตัดออกไปครับ choice ที่เหลือสุดท้ายอ่ะจะต้องมาซื้อตัว UHD ห้าพัน กันแทน ซึ่งก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ มันอยู่ที่เครื่องเครื่องนี้จะราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าเลย ก็เลยอาจจะทำให้บางท่านอาจจะมองว่าอาจจะสูงไปสักนิด แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไปผมบอกเลยว่ามันก็ดีกว่าเครื่องเล่นไฟล์หลาย ๆ รุ่นเลย ในส่วนของการเล่นพวกไฟล์ Hi-Res อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นประเภทของการเล่นไฟล์หนังนะครับของทั้ง สี่ รุ่นให้นะครับว่าเล่นอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เล่น ตัวไฟล์ของตัวเสียงนะครับที่เป็นแบบ Hi-Res เสียงแบบ เอฟ แอล เอ ซี หรือเสียงที่เป็นแบบ lossless ที่เป็นเสียงคุณภาพสูงเนี่ยมันมีตัวไหนมันมีไฟล์สกุลอะไรบ้างที่ support นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แล้วเราก็จะมีการ insert ของตัวเมนูเครื่องนะครับของแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะฮะผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่หลักการการเล่นนะครับการใช้งาน Home Theater เหมือนกันนะครับเล่นไฟล์หนังเหมือนกัน การเล่น Music Player ก็เหมือนกันนะครับมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับการปรับตั้งค่าอ่ะเราก็จะมีให้ดูนะครับว่า UHD ห้าพัน ก็จะมีการปรับค่าในเรื่องของ ดี เอ ซี อะไรตรงนี้มาเพิ่มให้ด้วยนะครับอีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ZIDOO รุ่นล่างๆเขาจะไม่มีการปรับค่าตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ZIDOO UHD ห้าพัน นะครับแล้วก็ถ้าถ้ามองว่าเฮ้ยมันต่างกัน ด้วยราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันขนาดไหนหรือยังไงเนี่ยผมยังมีตารางให้ดูเพิ่มเติมอีกนะครับเผื่อบางทีว่าผมพูดมายาวมากเกินแล้วรู้สึกว่ายังจับใจความบางอย่างไม่ได้ ผมเอาตารางขึ้นมาให้ดูเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงบ้างนะครับเราสามารถเอาไปเช็คได้เลยนะครับว่าราคาเครื่องเท่านี้แรมเท่านี้ตัวเริ่มต้นเท่านี้ได้อะไรบ้าง ตัวที่สูงกว่าได้อะไรมาบ้าง ก็สำหรับ ทาง PeakHD นะครับเราก็เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับของตัว ZIDOO นะครับทุกรุ่นเลยนะฮะซึ่งจะมีการรับประกันที่มากกว่าทั่วๆไปด้วยนะครับคือถ้าเป็นในแบรนด์ ZIDOO เนี่ยเขาจะมีการ offer ให้กับทาง PeakHD เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปี สาม เดือนนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยครับว่าเมื่อสั่งซื้อไปเนี่ย เรื่องการรับประกันเนี่ยจะได้มากกว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าให้สังเกตสินค้านะครับสินค้าเราจะมีการติดสติกเกอร์นะครับของตัว PeakHD ไว้ด้วยนะครับตรงหน้ากล่องแล้วก็มีทั้งใบรับประกันนะครับวอยประกันด้วยอีกต่างหากนะครับเพื่อให้รู้ว่ามาจากทาง PeakHD จริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดจำหน่ายเนี่ยเราก็มีการ ทำถูกต้องทั้งกสทชแล้วก็มอกด้วยอีกต่างหากนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือสามารถที่จะวางใจได้เลยนะครับทั้งในเรื่องของการซ่อมเราก็จะมีจุดของการแก้ไขซ่อมแซมอะไรนะครับที่มาจากโรงงาน ต้นทางก็คือ ZIDOO เลยโดยตรงนะฮะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการซ่อมเนี่ยอันนี้เนี่ย ลูกค้าทุกท่านก็มั่นใจได้เลยเหมือนกันนะครับยังไงก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อนะครับที่ลิงก์ด้านล่างเราได้เลยนะครับเราก็จะมีตัวตัวอย่างนะครับของ Official Shop นะครับต่างๆนะครับวางเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับ PeakHD นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ